พี่น้องครับมา พ้อกันนะครับมาเบิ่งเยี่ยมยามทำข่าวหมอลำ คณะชุมแพคอมพิวเตอร์ นะครับก็อยู่บ้านหนองขามพี่น้องเด้อบ้านหนองขามอำเภอชุมแพเฮานี่ล่ะ ก็ผมก็บ่ได้มาหลายปีพี่น้องก็มาเบิ่งพร้อมๆกันกับผมนี่แหละพี่น้องครับ เพราะว่าสำนักงาน แต่เก่าเพิ่นอยู่นี่ของพ่อใหญ่ขมื่นมุ่นป้อ นะครับผู้สร้างหมอลำดังมาหลายหลายคนเอาแดงกิตติกรก็เกิดจากนี่นี่ หลายๆคู่หลายๆคนเลยก็สายันวันรุ่งก็เคยมาอยู่ แล้วก็หลายคู่หลายคนเนี่ยมีผู้อยู่บ่เนาะนะครับ เบิ่งก่อนแต่ว่ามันแกงหาง
สวัสดีค่ะ
มันแกงหางอยู่เด้
ที่หางที่ดอกประกาศดอกค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะเป็นไงอยู่ดีสบาย
บ ฮะ
อยู่ดีสบาย
อยู่ดีสำบายบ่มีเนี่ยมาฝาก
โอ้โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ยมาหลายเถรถนี่ก็ได้
โอ้ยหลายหลานเอาไปเฮ็ดสีไหม
เอา ปาด
เอาแม่มาแล้วเราของนอกแล้ว ว่าเป็นหยังค่ะ โอ้บอก
จังแล้วว่ามันคืออยู่บ้านซั่นดอก ไปไสล่ะอาจารย์อีโลกไปไสล่ะ อ๋อ
โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ยไกลมาเนี่ยมาเยี่ยมเจ้า
เลขามาผู้งามแต่เมียถึงไปเนี่ย
ฮะ แม่ของลูก
ฮะ
แม่ของลูก
เฮ้ย ว่าแม่นอันเดียวกันเนี่ย
เอา แม่ของลูกแม่ก็
มาพี่ไปนั่งขางคนไปอย่างนี้พอไป
เฮ้ยทั้งไหนล่ะ
เดี๋ยวไปนั่งที่นะ
เอาว่าสันติ โอ้ยน้อยโอ้ย เฮ้ย โอ้ยเห็นรายการอยู่ติ ก็กว้างจนว่าเป็นหัวหน้าคณะพูดแล้ว สั้นสิเลี้ยงลูกน้องไหวหรือ
สั่งมา
ถ้าว่าสั่งว่าที
มาสั่งมาอีพอ
เอ้ยเอาอนุญาตทำข้าวตัว เอา อันสถานีวิทยุนี่เฮ็ดถึงจะหลายปีเลยเนาะ
เฮ็ดหลายปีแล้วครับ
อ๋ออนุญาต
โอ้
มาสิไปอันมันแทนไปมันแทนมันเองก็ กลายมันเองมาแวะบ้านหัวหน้าสุขกันนะว่าซั่นใดสิไปเฮ็ดอันใบยังใบ หน้าข้าเจ้านั่นล่ะ มันนี่หน้าอยู่พุ่นหน้ามุ่นอยู่พุ่นเด้
เออไปเฮ็ดหยัง
เอาก็สิไปเฮ็ดเอาเงินเอาหยังตัว
โอ้โห
เขาเจ้าเป็นเส้นเหนาไหม
โอ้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 
คันบ่เอามันก็สิถิ่มไปเอาเงินหมื่นสองหมื่นพุ่นเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะลูกหลานก็บ่อยู่ติอยู่เนี่ยไม่ใช่
ไปเรียนไปเข้ามหาลัยสาม ไปเรียนอยู่นี่สองนี่เรียนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ใส่ผันหน้าหรือผันหลัง
ผ่านทุกโอ้ยขนาดทั้งหลัง ที่พอเอ้ย
<laughs> รถไถมันบ่แม่นรถไถ
เออว่ารถไถธรรมดา
ก็ยังว่าใส่ผ่านหน้าหรือผ่านหลังยังว่าถามเราอยู่เลยเนี่ย
บ่แม่นของไทยเฮ็ดเด้อนี่ของมาจากญี่ปุ่นบ่โอ้ยขนาดเลย
เอาจากนี้
อันของไทยเสียภาษีหน่อยอันนั้นมาจากนอกเสียค่าขนส่งค่าภาษียังหลายเนี่ยอีพอเอ้ยโอ้
เออ โอ้ย
ใกล้สิจบงวดไปพ่อ
ยังแข็งแรงคือเก่ายังแข็งแรงคือเก่าเนาะ
ใกล้จบงวดไป
บ่โอ้ยผู้หนึงอัน
ใกล้จะสิ้นงวดไป
ผู้หนึงอันผู้ใหญ่นั่น
ปี 3 ปี 2
ไอ้ผู้หนึ่งปีสี่ผู้หนึ่งปีสองผู้หนึ่งปีหนึ่ง
เออ เออ
สองไอ้นี่อยู่นี่โอ้ยพอเอ้ย
ครับ อันที่ว่าอยู่นี่พี่น้องครับอันนี้คืออาจารย์ดิลกเด้อเนี่ยครับผู้เล่าคำบอดทั้งวงการเนี่ยครับหลายหลายหลายสิบปีแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับสวัสดีครับโอ้ยพ่อนี่คือมาสองคนสวัสดีครับว้าวหน้าตาสดชื่นแจ่มใส
ครับสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับ ฮะ โอ้นั่น
รายการของท่านผมเบิ่งอยู่ตัวเมื่อใดบ่ได้เบิ่งกินข้าวบ่ได้กินข้าวบ่แซ่บเลยโอ้ย
มัน เอา ออกไปเนาะแล้วบัดนี้
เนี่ยมักคือกันเนาะของมักคือกันเนาะ
โอ้ยช่างเลยโอ้ย มักหยังเลยนี่
มักกันมักม่วน
เออก็เลี้ยวไปตัว
มักม่วน บ้านเขาว่าจังซี่เด้อาจารย์
วาง เลยครับ
อัน พ่อใหญ่ว่าท่านว่า
เออ
พ่อใหญ่เจ้าคือหน้าตาสดชื่นแท้ว่าท่านว่า
เออ
เจ้าไปกินหยังมาท่าน
เออ
ห้วย ก็เป็นอยู่ในโลกบันเทิงนี่บ่อยู่ในโลกของพวกเจ้านี่ว่าท่านโลกบันเทิงนี่ม่วนสนุกสนานนี่ว่า
เออ
โรคภัยไข้เจ็บก็บ่มาใกล้
เออนั่น
บ่เครียดให้ไผบ่ซังให้ไผ
ครับ
บ่ถือบ่ซาไผเฒ่าปานนี้แล้วว่าท่าน
มันเครียดให้แม่ก็ยังฟอดน้ำมูได้อยู่เลยล่ะ
ว้ายสาธุคุณเจ้าเลย
เออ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 เลย
ศิลปินเฮาได้พอโอ้ย
เอาสันตัว
ไอ้ป่ออยู่เท่าใดล่ะ
ห่วยแล้วบ่
75
พูด รุ่นอาจารย์สุปัญญาบ่ฮะโอ้อาจารย์
เน่ากะสูสีสูสีกันนี่ละนี่คือล่ะอาจารย์เด้ออีพอเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อศิลปิน
ครับผม สาธุ
สาธุไทเฮาเฒ่าแล้วล่ะ 60 70กว่าหมดแล้วอีพอจะไปถือไปซ่าไปอยู่ว่ากินหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานลูกหลาน
กัน
บาดนี้มามื้อนี้ไม่เจตนาจำนงก็ความประสงค์
เจตนามาแวะมาคุยเล่นน้ำซื่อๆเพราะว่าผ่านไปผ่านมาผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
สาธุ
ว่ามันไปมันเนี่ยมาขายไปนี่มันก็สิบ่ไกลเด้วะ
เจ้า ผมมาตั้งแต่สมัยบันแทนคณะยังก็
คณะอันป้อมเพชรบอก
ป้อมเพชรมาว่าเป็นอาจารย์มานำเขาดูตัวแมนอยู่
แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ
ป้อมเพชรป้อมเพชร เพชรเสมาตัวมานี่เพชรเสมามานี่
เพชรเสมา แม่น
ซุ่มหมอลำส่วนมากกันกะฮู้จักกันเมื่อแต่บ้านแทนเฮาตะเกีย
ครับ
สมัยป้อมเพชรเพชรเสมา
มันนี่ซุมื้อนี่อาจารย์ขายเฮ็ดได้ชื่อเฮ็ดธุรกิจได้เนาะ
โอ้นี่แหละนักเสาอากาศนี่แหละเลี้ยงเฮาครับเลี้ยง
โอ้วิทยุนี่บ่ อ๋อ
นอกนั้น ก็ ภาษาบ้านเฮาเว้าอีกหน่อยเรื่องการเมืองเขาก็ให้เงินให้ทองแหน่นิดๆหน่อยๆพ่
อ๋อ
อเขาจะยองใส่
พออยู่ได้พออยู่ได้อ้าว
พ่อเขาย่องใส่ได้เพราะเขา
พอจะ
คันว่าให้ค่ายาสูบค่าขนมเขาก็ใส่ว่าได้เขาก็ให้มาไปสั่นละเพราะประทังชีวิตเพราะว่าตายไป
ครับ ผมได้ยินข่าวหมอชาญเสียนั่นล่ะแต่ว่าผมบ่ได้มา
นั่นไงบ้านผม เมียเขาก็มาเล่นอยู่นี่ละดู
เอ อ
ท่านอายุรุ่น
ครับ หมู่เดียวกันล่ะครับท่านแม่น
รุ่นเดียวกันอายุเท่ากันครับท่าน
ครับ
ท่าน
ก็เคยเดินสายนำกันก็ถูกทุกข์ถูกยากก็หลายปีเติบอยู่ดอก
เขาเจ้าบ่ส่งข่าว
ครับผม
ก็เลยยินเผาแล้วพี่จริง
เพิ่นมันว่าจังได๋ล่ะว่าหั่นมันโควิดบาดนี้ลูกเพิ่นไปทำงานกรุงเทพลูกก็ถูกกักตัวส่งมานี่เขาก็เลยบ่อยากแพร่งพายย้านเจ้าหน้าที่มาบ่ให้จัดการจัดงานบ่หยังทั้งลูกก็
อืม
ช่วงโควิดทั้งลูกก็ติดโควิดอยู่กรุงเทพเขากักตัวบ่ให้มาก็โทษภาษาบ้านเฮาก็ไม่พอตายเนาะเป็นจังไดก็มาเขาก็เลยคนบ่อยากบอกข่าวบอกหยังย้านทางว่า
ครับซุมือ
ทางการก็เจ้าเล่นงานเล่นเรื่องเอาเรื่องเอาราวไปซั่นตั่วอีพอ
อืม แม่น
เลยบ่บอก
<coughs> เอาแม่สุกไปใส่ล่ะ
เอายังไปไสนอกบ้านนี่เนาะ
โอ้
มาวันผู้งาม
คุยจากพระที่ทางหาเงินหาคำแล้วก็ส่วนในตัว
อาจารย์เพิ่นแล้วเห็น
ในสิผ้าไปหนามาหลัง
โตซา บาดนี้
<laughs> เออเอาหวัดดีไปทางการแม่สุกหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ พี่น้องงานที่ลืมหน้าลืมตาไปเนาะคือแม่สุกหัวหน้า ชุมแพคอมพิวเตอร์ สมัยก่อนๆนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับท่านผู้ชมครับ
ครับ นี่เราพวกมันปั่นแดงจิตรกรผ้าแดงไปอัดผ้าแดง
เนาะ
พระตายก็มาครอบนี่แล้ววันไปอัดกับผู้ที่ผ้าไปบ้านนี้เอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยตั้งแต่ข้าโรงเรียนอยู่คนบักแดงตั้ง
แดงคิดแต่ก่อนนี่เนาะ
เอามาเลี้ยงอยู่นี่
โอ
เอาเลี้ยงแต่น้อย
้ย
จนตาย
อืม
ตายก็เขาก็ ลูกเมียก็มาย่าไปเนี่ย
เออ
ไปแบ่งเงินให้แน่เมียมาหลายคนว่าท่าน
เขาก็มา
เออ
ย่าว่าบ่แบ่งแล้วหันกูไปกูมาลูกนะว่ากูสิแบ่งให้สูเลย
<laughs>
บ้านนี่ไปแล้ว เขาได้เงิน500,000ย่านมีปัญหาลักหนีมาเลยเขาอันเขาเผากำลังเผาจุดจุดจุดลักหนีมาอาลานเลยขี่รถห้นีเลยย่านได้ไปย่าน
เออ โอ ย
อันนี้บอกม่วนเนาะ
กูเรียก
เออจักปีแกมาเยอะจักปีฮะ
แกมาอยู่นำ
มาอยู่ตลอดคนที่อาจารย์มาอยู่แล้วออกอยู่แล้วออกอยู่ดิ มาอยู่ตั้งแต่
แก
อ๋อ
น้อยมาอยู่ตั้งแต่
มาอยู่นำแต่น้อยตั้งแต่จบ
ค่าโรงเรียนตั้งแต่ทาง
บ่ทันได้จบป.4 ดอก
โอ
โรงเรียนอยู่
้
แกไปอยู่นำมันอาจารย์สมานลุงทิวา
เออ
ออกมาอยู่พี่เลยค่ะออกมาอยู่
ก็ที่ได้มาอยู่ที่แรก
จนว่า
พี่น้องเพิ่นเป็นหมอลำแน่เป็นนัก
เป็นหนุ่มเป็นบ่าวเป็นสาวพุ่นละ
เออ
ดนตรีแน่แถวนั้นเอามาว่าพ่อซุ่มนักดนตรี
เออ
เอาว่าแดงอัดแผ่นนี่หยังมันมาเสียงดีมาร้องดีแถวกันห้วยแม่นบ่ล่ะ
อืม
พี่น้องอาจารย์ว่าซั่น บักแดงเนี่ย มันกินแต่เหล้าข่อยย่านมันได้โจมมันขึ้นเวที ได้พามันลงเวที
มาอยู่น้ำมัน แดงซั่นดอก
เออ
อาจารย์ไอ้แว่นนี่เป็นคนรู้จักกัน
เออเออ
แว่นน้องไอ้ตึงเนี่ยลูกแม่นี้น่ะร้านเสริมสวยเนี่ย
อ่า อ่า
อันเพิ่นสิเอาไปอัดแผ่นมาแม่สิพาไปกรุงเทพนั่นดอกโอ้ยแม่ผมบ่เสียดอกท่านพ่อหมานว่าสิเอาผมไปเอาผมไปขังไว้เดือนนึงบ่ได้สูบชาเกียบตาย
เออ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าแกมากินเติบอยู่ด้วยเนาะ
มันบ่เสีย โอ้
แดงนะ
ทั้งที่ตัวขออนุญาตเล่าประวัติ
เด็กน้อยกำพร้าเป็นสลาพ่อแม่บ่มี
เป็นกำพร้าพ่อแม่บ่มี
ผู้เบิ่ง
โอ้เป็นกระเพาะบ่
พ่อแม่ไปอยู่คนละที่ละแดน
ค่ะพ่อแม่อยู่คนละหม่องกัน
ไอ้แดงนี่ย้ายเฒ่าเป็นผู้เลี้ยงย้ายเฒ่า โทษภาษาเฮียนตูบต่อเราเนาะเว้าอยู่ซื่อ้สาธุ
โอ อีพอสาธุ
เฮียนตูบต่อเราขึ้นไปนอนเฮียนมันบ่ได้นอนดอกนั่งเอาปั๊บแล้วก็โงยรถมันก็ตูบต่อเราบาดนี้ย้ายเฒ่านี่ไปหยังติไปขอเขาวัดขอเขาพี่เขาน้องมานำกิน
โอ้ยสาธุสาธุ
บาดนี้ ยายนี่ก็ กินเหล้า อันเจ้าของกินบ่กินเที่ยวให้หลานกินน้ำ
อืม โอ้ยาย
มันจังมีหมู่
นี่กินเหล้า
ยายผู้เลี้ยงไอ้แดงนี่
ผู้เลี้ยงแดงนี่
กินเหล้า
จ้า
โอ้ยเนาะ
บาดนี้ให้กินบ่มีหมู่ก็เลยเอาให้แดงกินน้ำ
ไอ้แดงกินน้ำ
ว่าได้เมาน้ำกัน
โอ้ยตาย
<laughs> มันบ่มีหมู่เมาเด้
แต่ว่าจากที่แม่นหรือบ่แม่นดอกว่าเห็นแกมานี่แกก็ปกติธรรมดาก็กินน้ำหมู่น้ำพวกธรรมดาเฮานี่ล่ะอาจารย์ค่ะ
อื ม
อันหล่าเอ้ยเพิ่นมาใหม่ๆแม่ผมสิมาสมัครร้องเพลงว่าซั่นมาใหม่ๆมื้อแรกเนาะ
ครับ
หล่าเด็กน้อยหลายหลายแม่คือบ่ทันได้รับไปอั่นไปอยู่นำอ้ายทรงรัฐไปหล่าไปอยู่นำหลวงพ่อเฮาชุมแพดาวสยามซั่น
เออ
เอาซั่นติว่าซั่นว่า ไอ้อั่น จานหลาบเลยว่าเออเอามาอยู่พี่ก็ได้ว่าซั่นจานหลาบมาเป่าแซก
เออ
ไปอยู่ได้สองมื้อมื้อที่สามเห็นมานั่งอยู่ห้องมะขามเอาแดง แดงคือว่าไปอยู่พุ่นมาหยังก็พี่ซั่นดอก
เออ
แม่เพิ่นว่าอยู่พุ่นคนก็เตรียมแม่ผมก็ขึ้นมาพี่แล้วอีกว่าซั่น
โอ้ยเนาะ
<laughs> พ่อใหญ่ตาเลยว่าอยู่นำกูก็ได้บักแดงว่าพ่อใหญ่ตาเราเป่าแซกแล้วก็เป็นคนสูบซาเนาะ
อืมครับ
ก็เลยอยู่นำกันมาจนว่าแกได้ดีละ
อืมอืม
พรสวรรค์
บาดนี้บ่เป็นสำนันนี่อาจารย์
ติโตน
บาดสายยันมันลุงก็มาอยู่นี่ดิมาอัดแผ่นเริ่มอย่างนี้ก็สิดังแกจ้อยยายจ้อยเฮานี่
อ่ายันจ้อยน่ะ
อาจารย์
มาอยู่นี่4-5 ปีไผเป็นผู้มานิ่งนอง
ตัวนี้น้องเขาฝากบ่
นิ่งนองนิ่งนอง
แม่นี่น้องเอามาฝากไว้
ไอ้ฝ่ายไอ้ได้อีกไผ
โอ้
ซุ่มทีมงานมาอยู่นี่หมดเกือบหมดนั่นละฮอดบักหยังก็ร้องเพลงกัน
ยเนาะ
ไอ้
ไผอ่ะ
บักเล่า
เออวิเศษวงศ์สวรรค์บ่
ไอ้
วิเศษ
เขตวงสวรรค์
เป็นเชี่ยวกับอาจารย์
โอ้
ว่าอายุเท่ากันเป็นเชี่ยวกับท่านมาอยู่นี่ตั้งกับอาจารย์นิ่งนองนี่หลายปีที่มาอยู่นี่ละ
โอ้ โอ้
ฝากไว้แน่แม่สูก็สั่น
เออเฮ้ย เออ
นิ่งน้อง
โอ้
ไป
บาดนี้
ยเนาะ
บาดสายันมานี่ล่ะผมพาไป
ได้ไปขอลูกขอเมียให้สุคนล่ะ
หาหยังก็อาจารย์บ้านไผ่ไปอัดไปหยังอยู่หันเลยไปฝากไว้น้ำเพิ่นไปอยู่น้ำเพิ่น
อ๋ออาจารย์นั่นน่ะหลวงปู่ไทยบ่
อาจารย์นุ่มค่ะ
ครับนมบัวไทย
อ๋อ
บาทนี่ไหมไทยนี่เนาะก็มาอยู่นี่แหละชุมแพนี่แหละมาอยู่น้ำพวกผมนี่แหละ
อ๋อ ก็มาอยู่ชุมแพ
มาอยู่
มาหัดร้องเพลง
คอมพิวเตอร์เลยเจ้
อยู่น้ำพ่อใหญ่ไขมาอยู่น้ำก้องสยาม
มาหัดลำน้ำพวกผมนี่แหละอยู่น้ำ
อันนั้น
กอง
ค่ะ
ไอ้กล้องสยามบ่
สยาม ครับมาอยู่น้ำผมก็มาไปมีผมมีงานก็ไปผู้ใดมีงานไปหมด
อยู่น้ำก้องสยาม แกก็อยากมาพี่อยู่ดอก
อ๋อ
แต่ว่าอยู่หลักอยู่เฮียนเขาแท้นั่นอยู่น้ำกองสยาม
มันกล้องสยาม
ครับ บาดนี้พอให้ผมมาอยู่น้ำนาลาเอ้ยว่าสนุกอยู่นี่บักแดงมันกำลังดัง จะความอยู่ถึงมัน สิบ่ถือกันว่าซั่น
เออเออเออ
ให้ไปอยู่วงอื่นซะก่อน ให้ไปอยู่วงอื่นซะก่อน ดังแล้วจังขึ้นมาหาพ่ออีก
ครับ อืมแต่ก่อนวงเฮาเนี่ยบ่ธรรมดาเนาะ
มันบ่ธรรมดา
เปรียบหาผู้เปรียบนี่ยากเลยชุมแพคอมพิวเตอร์ขึ้นซื้อลือน้ำเลยช่วงระยะ
ครับ
อันฮอตๆถูกไหม
ค่ะ
ผมเคยไปจอบเบิ่งอยู่เด้
ฮอตไปว่ายังอาจารย์
ฮะ
ฮอตไปว่ายัง
ฮอตมัน work มันเวอร์ work เออ
โอ้หยอกกันซื่อๆเด้อเนี่ยครับเท่ากัน
ของอาจารย์ก็คือกันละช่วงงานหลายๆช่วงฉันรับงานไปเรียนแถวพี่กิตตพันธ์หินเนาะรับงานใส่กันสมมติว่ามีงาน3
เออแม่น
คืน 4 คืนก็รับใส่กันไปนะของอาจารย์ก็ดังคือกัน
ครับ
โอ้ยดังดังเดี๋ยวนี้ก็ยังดังอยู่
ครับกับพ่อ กับพ่อได้ตัว
แกก็โทรมาหาดีๆได้ละไอ้เจ้าภาพที่สมพงษ์ตะกรุดเงินตีเพื่อนจ้างพวกเขาไปเรียนแก้บนไหมค่ะ
อ๋อครับ เออแมนแมนแมน
พระเจ้ารวยคัก
ครับเลยครับ
ค่ะ
กันนี่ก็คือ แรงเป็นแรงสั่งศิลปินครับโดยเฉพาะชุมแพคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่อีพอ
กำมือน้อง
พอคำนวณมุนปอเฮาจ้า
เขาเมือนคุณป่อผลเนาะ เฮ้ยผมก็เคยมากราบมาไหว้อยู่เด้สมัยเด็ก
พอกำมือนี่ ไปเป็นพระเอกให้รัตนศิลป์ไปเป็นหมอลำไปหัดอยู่พุ่น
บ่แม่น บ่แม่นรัตนศิลป์เราเคยไปเรียนรำนำพ่ออินต
เออ
ก็
า
อินตา
นั่นละ
ค่ะ
พออินตารัตนศิลป์
อินตาเลยราช เกิดเมืองนอน
บัดนี้ผมนี่เนาะ
ครับ
อยู่บ้านหนองขาม หมู่ที่9 ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอยู่ในเขตเทศบาลนะครับการมาเขตเทศบาล
อืม อ๋อบ้านนี่บ่เออผมจะถามอยู่มันบ่ฮอดพง
ครับ ที่โอ้ยผมยันบ่รู้จักเนาะ
บ่ทันได้ฮอดช่วงนั้น
ยันบ่จักผมก็บ่จัก
บ่ฮอดพง
อย่าเฝ้าเนาะ
โอ้ยโทษหลายๆ
บ่ทันฮอดโป่ง
เออ ก็ที่บอกว่าเพิ่งว่าการงานซุมื้อนี่เรื่องหมอลองหมอลำนี่รับบ่เฮ้ยจังได
รับอยู่แต่ว่าบ่ใครมีคนมาจ้าง
รับอยู่คือเก่าแล้วหั้นบ่มีผู้มาจ้าง
จ้างก็จ้างรับสิ่งเป็นน้อยๆแน่ๆ
ค่ะ
ครับ
30,000 40,000
พี่น้องก็ฟังเด้อคันอยากได้เวว่า หัวหน้าดีโลกหรือแม่สุกเราก็ยังบริหารหมอลำคือเก่านั่นล่ะอยากสิได้คณะชุมแพคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับในยุคแบบปัจจุบันนี่เอาแบบใดก็ได้เฮ้ยจังได
ครับแบบได้หมดครับ
ค่ะได้ค่ะแบบกระเป๋าหิ้วแบบใหญ่ๆก็ไปได้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับท่านผู้ชม
ช่วงเพิ่นมาหาไว้4-5 ปี 3-4 ปีบางหั้น
ฟังคนบอก ฟังคนบอกแล้วอาจารย์เราจะบอก
มันช่วงโควิดเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะมาโลดค่ะเพิ่นอยากได้ค่ะ
อันนั้น มาโลด สนใจพี่น้องกันสนใจก็อย่าลืม บอกเบอร์โทรศัพท์เพิ่นว่า เบอร์ของแม่สุ
087ค่ะของแม่สุก0872336359ค่ะ
087
233
233
6359
6359
ค่ะ
พี่น้องจดเอาเด้อมีงานเล็กงานน้อยอยากให้เราไปซอยบ่สิเป็นแนวหมอลำเรื่องลำสิ่งลำหยังเราคัดเอาพระเอก ซุ้มเสียงดีๆมาซอยพี่น้องได้หมดบ่จำเป็นสิเป็นราคาสูงคุยกันได้เด้อ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะตั้งแต่10,000 20,000 ขึ้นไปได้เบิดค่ะ
ครับ นี่คือนี่ล่ะตรงมาบ้านหนองขามนี่ล่ะ บ้านหนองขามอำเภอหยังก่อนอาจารย์
ชุมแพ
อำเภอชุมแพครับ
อำเภอชุมแพเนาะบ่เป็นคนเกียนเด้
บ่เป็นน้อง
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
บาดนี้อาจารย์ขออนุญาตเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนนี่เขาเจ้ามาจ้างเฮาเล่นตัวดิเฮาว่าเอาราคาดินี่200,000
ครับ
300,000แม่นบ่
ครับ
จังไปดิเจ้าภาพง้อเฮาดิซุมื้อนี่เฮา
ต้องมาเจ้าภาพเด้
ง้อเจ้าภาพเจ้าภาพมีเงินตัวใดเอาเท่านั้นเจ้าภาพมีเงิน100,000เอาแสนเจ้าภาพมีเงิน50,000เอา50,000
ได้ยินว่าเพิ่นเป็นบุญไปเหรอแม่ไปถามแม่
เฮ็ดน้ำเงิน เฮ็ดเอาน้ำเงิน
มันก็ต้องเป็นอย่างสั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เพราะว่าผมไปนี่บางครั้งคำข้าวบ่มีหอดเวทีเด้
ครับผม
เขาจะกินข้าวโตจีนปุ๊บยามไปจับไม่ยางเลย
ครับผม
เทแค่กับแขกกับพี่กับน้องเราพี่น้องวังคุยโน่ของมันก็ไปอีกอรรถรสหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นสั่นง่ายๆนะ
ครับผม
เงินเท่ากับรถเท่าไหร่ยังสิคือบ่เขาจะได้หลายพูดแล้วแต่บางครั้งบางคราว ปัจจัยเพิ่นก็บ่พอเขาก็จำเป็นต้องปรับสภาพเจ้าของใส่เพิ่น
แม่น แม่นค่ะแม่น
จังซี่นะ
ครับครับ
อันนี้ก็คือ ศิลปินหรือพี่น้องผู้เจ้าภาพผู้สิจ้าง มันมาในรูปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อหรือสิมักแบบเป็นคอนเสิร์ตชุดใหญ่ก็ได้คือเก่านั่นล่ะ อันนี้แล้วแต่ผู้สิมักฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อชุมแพคอมพิวเตอร์ เป็นศูนย์รวมศิลปินสมัยก่อนๆพี่น้องสร้างนักร้องดังหลายคน และคันหมอลำแล้วมีที่เสียงดีๆเด้ หมอลำสมัยตะกี้เนาะแม่เนาะโอ้
ครับผม
แม่นค่ะ
ย
อันได้ชุมแพคอมพิวเตอร์แล้วอยากได้นักร้องผู้ใดไปนำกันมานำกันก็บอกได้จ
อ่า แมัน
ดให้ได้เบิด
ครับ
เราอยู่น้ำตั้งแต่พุ่นสมัยบานเย็นแล้วก็อยู่น้ำกันนี่
บางอันเฒ่าพ่อ ป่วยๆไอ้ชื่นแล้วก็มาตัวมากับไอ้ดาวมายาม
สวีวันกับอยู่น้ำกันนี่
เออ
เฒ่าพ่อไอ้ศักดิ์สยามน่ะ
ครับ ครับ
พากันมาโอ้ยพอกันลำให้เราฟังอีพอเรามักลำเนาะล่ะว่าซั่น
เออ เออ
มักลำจนตายพุ่นแล้วอ้ายซั่นดอก
ครับจนตายสิ
มักลำจนตายบัดนี้น้องสาวว่าป๊าดอยู่มาแต่น้อยเท่าใหญ่บ่เคยเห็นพ่อลำน่ะแต๋วเห็นพ่อลำเห็นพ่อฟ้อน
อ๋อ
บ่เคยเห็นพ่อลำจักเที่ยซั่นกับใหญ่ซั่น
ไปจังไดล่ะไปจังไดล่ะ
อยู่หั่นล่ะอยู่เฮียนล่ะเดี๋ยวเนี้ย
ขายของ
ขายของบ่
คัน
คนมีเงิน
ยามมื้อแลงสิไปขายของตลาดแลง
โอ้ หมองเก่าคนติ
ของเขาเนี่ย
เอาอยู่นี่ติแล้วเนี่ย
ตลาดผู้ไซเขาเนี่ย
บอก
ย้ายมานี่แล้วบ่
แม่นค่ะขายของ
แต่เก่าขายอยู่พุ่นบ่แม่นติ
อันอยู่โต้รุ่งนั่นเพิ่นขายส้มตำเดี๋ยวนี้ขายของหัวของสวนเขาดอก
จะโดนแล้วเจ้าแล้วผมจะ ขายแล้ว
โอ้เศร้าแล้วติแต่ว่ามาขายอยู่นี่
ค่ะ
ถึงสิ
ค่ะ
ขายส้มตำ
ลูกเพิ่นเรียนจบเบิดซุคนแล้วก็เลยธรรมดาอยู่ธรรมดา
ขาย อาจารย์ขายส้มตำมันได้ยอดใส่นะยอด <laughs> ใส่บ่ไหว มันได้ยอดเลย
เออเต้น้องแจ๋วเอ้ยน้องแจ๋วฝากความคิดฮอดอยู่เลยฝากคำบอกคิดฮอดแน่
โอ้ย
บ่
บาดนี้จังไดจึงไปพอกันก็ขอทุกคนทำอาจารย์นี่มันผู้นี้ไหม
ใส่ เอ้ามันหนึ่งดวงสมพงษ์ดอก
น้อง เจ้
อืม
บุญวาสนา
ธรรมดามันเบอร์ มันเบอร์บล็อกเดียวกันนะเห็นหน้ากันกับหมุนเขอกันลอยๆเลย
บาดนี้ถามเลยโยว่าอาจารย์เนี่ยไปทางไหนเนาะท่านไปไผบัวโอ้ยหายจากกันมันจาหายจากทั้งเลาะมันจาทั้งบันป้าหมอใช่ผู้ผมเป็นผู้งามกองไม้มาทางนี้
โอ้ เอามันก็จะตามเจ้าของล่ะเออตามไว้ล่ะ
ทำไว้ล่ะเนาะ
การจังไดล่ะ
<laughs> ให้งามคือนางเอกหมอลำก็บ่คือแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้ยก็ยอมรับสภาพเจ้าของเถอะอาจารย์เอ้ย
จังสีเด้
ใครจะให้แก้มตึงกระโปรงผมแก้มไปเงี้ย
จังสีเด้อาจารย์
ฮะ
ขันยอมผมไปสีดำนี่เล็กๆน้อยๆก็เอิ้นพี่เด้
เออ
ขันเมื่อใดบ่ยอมปาดโป้งลุงเนี่ย
เอา
คนผู้เดียวเด้คนผู้เดียวเด้มันอยู่น้ำหัวนี่นี่ย่างยน
โอ้ยเนาะ
อยู่น้ำซุปผม
ผมทราบผมว่าอะไรผมทั้งหัวแดงหัวดำเนี่ยฮะ
โอ้
เขาไปหาหมูหรือจะเขาเฮ็ดอีหยังไงในยอง สีเทาสีแหลงสีหยังสุแนว
แต่ว่าทรงผมนี่ว่าโดนเลยสไตล์นี่ว่าโดนเลยสไตล์นี่อยู่โดน
ฮะ ก็เฮ็ดให้คนท่วงซื่อแล้ว
อ๋อ
เร็ว
อะไรเนี่ยเลยรอแบบบ่มีคนคือ
อ่านทุก
<laughs> รอบ่มีคนคือ
เขาว่าทุกไปเย้าไปนี่
เออ เอาพี่น้องครับมาพวกมาจามาคุยกับคุณแม่สุขกับอาจารย์ดิลกเด้อหัวหน้า หมอลำคณะชุมแพคอมพิวเตอร์เก่าและก็ศูนย์รวมศิลปินสมัยก่อนๆนี่ก็ผู้ใดจะได้หมอลำก็มาจ้างอยู่นี่ละ
ค่ะสำนักงานหมอลำพ่อคำหมื่นมูลป้อค่ะ
ก็อยู่นี่ก็มีฮอดสถานีวิทยุเด้เพิ่นจัดรายการประจำ บ่ฮู้ว่าขายหยังไดก็บ่ฮู้พี่น้องฟังเอาขึ้นหยังอาจารย์
อันเก้า
95.75 ครับ
95.75 พี่น้องหมุนฟังนี่เด้อ
บุญมาค่ะบุญมาพันดวง
แต่ว่าอยู่กรุงเทพฟังบ่ได้เห็นอยู่ไกล <laughs> แต่ว่าออนไลน์จัดอยู่บ่ล่ะออนไลน์
ค่ะ
จัดออนไลน์ครับ
จัดออนไลน์ค่ะ
อ๋อออนไลน์ฟังได้ทั่วประเทศ
ฟังได้ทั่วประเทศค่ะของบุญมา
ครับฟังได้ทั่วประเทศออนไลน์ครับ
เอา
พันดวงค่ะ
ผมมาเพิ่นดวงขาย สินค้าเพิ่นละ กับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมอย่างใดหมอลองหมอลำก็แวะมาหาแม่สุขเด้อกับอาจารย์นิโลกอยู่นี่อยู่บ้านหนองขามตำบล
หนองไผ่
หนองไผ่
อำเภอชุมแพ
อำเภอ ชุมแพ จังหวัดขอนแก่นชุมแพนี่สำเนียงเหยียบงูบ่เป็นตาย่านตัวนี้
ค่ะ
ท่วงงูบ่เป็นตาย่าน
อยู่ถนนสันติสุข2เด้อค่ะอาจารย์บอกเพื่อนแน่หลังเทศบาลถนนสันติสุข2
นะ
เพิ่นรู้จักว่า
ค่ะ
บอกไปเลยนั่นบอกพี่น้องไปเลยนะเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นหน้าทีวีไปถ่า
ค่ะ ค่ะ
เจ้าในจังหวัดคนชุมแพ ท่วงงูเป็นตะตื่นมันสำเนียงบ่คือกันเด้อาจารย์
คล้ายๆกับสำเนียงกับอันบ้านแทนนั่นแหละ
งูงู ติ
ชี้พุ่ม
บ้านแทน ชัยภูมิบ้านแทนกับน้องๆคือกัน
งูรวยรวยมากกับสร้างได้เนี่ยงู
อืม
ไผสิตื่นหั่นบ่ล่ะคันขอนแก่นเพิ่นเป็นตาย้านงูงูตื่นลงเสด็จลงรถได้เจ้าคือบ่ว่าคือชัยภูมินั่นน่ะผมไปทัวร์ ผมเป็นคนจังหวัดชัยภูมิอยู่แต่มันอยู่ต่อเขตขอนแก่นแต่ผมก็บ่เคยอยู่บ้านนะก็ไปทัวร์ก็เลยว่าผู้นั้นว่าก็เลยโดยมากสิไปอยู่อุบลหลายกว่า
อืม
แต่นี่อุบลมันก็เลย
เป็นยังไปอยู่พุ่น
เอากับการทำมาหากินเด้เนาะ
เอาไปบ่อยู่นำลูกนำเมียอยู่บ้านนากลาง
ก็ลูกเมียมันก็อยู่ที่แต่ละข้าวมาตดใส่แล้วก็หนี ครับก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเดี๋ยวสิไปหาน้อง น้องแต๋ว
ค่ะ
ครับ
น้องแต๋วจะข้าวก่อน
แม่ค้า
บ่เห็นกันโดนแล้วแม่ค้า
ตลาด
อยู่ตลาด
คู่ไส้ไปเบิ่งตลาดในตลาดคู่
ผู้ใช่ไปดิ
ตลาดคู่ไซค่ะตลาดแรงคู่ไซเขาเนี่ย
ไส้ ไส้ใส่ปลาเฮานั่นนะขันคู่ไส้ใส่ปลาผมเป็นผู้ขันผมเป็นผู้ปั้น
ผู้ไส้ คู่ไส้
คู่ไส้ผมปั้นผู้ปั้นคู่แล้วก็ใส่เอาไส้ไปใส่
ครับ
ก็เลยเอิ้นว่าคู่ไส้
เอ๊ะถ้าว่าไอ้ แดงกิจกรเนี่ยเป็นคนกำพร้าสิ
กำพร้าครับ
ค่ะอันแกก็มีพ่อมีแม่เบิดล่ะพ่อแม่แยกทางกันแล้วแกก็เลยอยู่กับตากับยาย
พ่อแม่ยังหมดแต่ว่าพ่อแม่แยกกัน บ่มีตายายมีแต่ยายนั่น
โออยู่กับยาย
ยายเฒ่า
พ่อนั่นอยู่น้ำพองค่ะอยู่แถวโรงกระดาษแม่นี่อยู่บ้านกุดดุกเขาเนี่ย
แต่ว่าแยกกันอยู่
กุดดุกภูเวียงเนี่ย
แยก
วันเถอะ
แยกกันอยู่แต่ว่าตอนงานบวชตอนงานแต่งนี่
กันอยู่แต่แดงๆน้อยๆอยู่พุ่น
ไปเห็นแม่เห็นพ่อมาอยู่
เมียผู้นี้แต่งงานให้
อืม
แต่ตอนตายนี่
หมด เมียใดคือกันนะไปเสียเงินให้หมด
ตอนตายนี่มีแต่พ่อเห็นแต่พ่อแม่แม่นี่ก็คือสิไปมื้อเผาพุ่นละฉันก็
ครับ
มาลุกคุกคักมันหลายอะไรอย่างมื้อวันที่29เนี่ยฉันไปยามอยู่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ครับ
บ่ละเอียดคักหลาย
ค่ะไปยามอยู่พุ่นเบิ่งวันที่30มาเบิดนี่พอมื้อไปพอก็เห็นกันเบิดทุกคนอยู่ แต่บ่ค่อยสังเกตเห็น
วังเฮ็ดแกมันเฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่าหรือหาแม่เฒ่าของ จุคุณผมไปอยู่เนี่ย
บัดเลย
อยู่บ้านแกในบ้านเมียพุ่นละ
เฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่าเฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่า
ทั้งบุรีรัมย์บ่พ่อเฒ่าบ่ นั่นล่ะ
ช่วงเฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่า
ผมไปอยู่
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเดินสายช่วงระยะแกยังบ่ทันดังแกก็นั่นไปไอ้กับไอ้ อย่างก็ตะหนิงมันธีรจิตแหม
นิ้งสิ นิ้งรู้จัก
ค่ะ
กับ สั่งมาล่างกวงอาจารย์กวง
อืม
ค่ะ
แล้วก็กับผมนี่ไปแกสิกินเหล้าอยู่หลังเวทีแกสิเว้า เหลียใจว่าเจ้าของบ่ดัง กับพี่กวง
ค่ะ
วันต่อแกสิวนมาเศร้าโอ้ยอาจารย์ผมยังสิมีสื่อมีเสียง ก็
ช่วงใหม่ๆ
นั่นละ บานี่สักพักหนึ่งอะโดนเตือไปเลยว่าห่างกันยัก 2-3 เดือนแกก็มาอัดเพลง
ค่ะไปอยู่น้ำเสียแบงนี่ละ
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะ
เพิ่นไปอยู่น้ำเสียแบงละมาอัด
ก็เลยติด เสียงก็เลยเออนั่นดวงของมันก็
หัวใจคิดฮอด ดวงดวง
ใครอยู่ก็สมปรารถนาของแกอยู่นะครับคุยกันอยู่นะ
ดีอยู่ดอกค่ะ ดีอยู่รู้จักบุญจักคุณอยู่
ไปใส่แก้ไป
อืม
เพิ่นทางว่าดอกแม
ใส่แก้ขึ้นหน้าเวที่ก่อนจะออกขึ้นบันไดแก้ก็ไหวหาพอดีลงแม่ชุบเด้อ
ไหว้หาเพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ตอนไปเยี่ยมก่อนผมสิขึ้นเวทีผมต้องไหว้หาแม่
อืม อืม
แม่ให้รักษาความสวยไว้เด้อแม่คนเก่งของผมเพิ่นเขียนแล้วก็เอาให้แม่อ่าน
เออ
<laughs> แม่ใหญ่ไหมเลยล้ำใจ
ไปเห็นช่วงระยะแกเป็นหนักๆโอ้ยเนาะท้าวเอ้ยว่าซั่นเนาะคำเอ้ยว่าซั่นเนาะ หน้ามันบ่แม่นหน้าผู้เก่าอะ
ค่ะน้ำหลวง
เป็นไปแนวมะเร็งเนาะ
ค่ะ
มันก็
สิบ่ไปตอนแรกอะมางาน ฝังเททองรอพระของด็อกเตอร์ อิหยังล่ะอยู่สกลนคร
คนนายก
ค่ะ
อืม
มาแล้วว่าเอาคือร้องเพลงจั่งซี้ลูกแม่ผมเจ็บคอโอ้ยอย่าว่าเจ็บคอซื่อๆเด้อไปตรวจเด้อลูกซั่นดอกห่าเขาว่าเป็นมานี่เสียใจฮอดแม่ฮอดพ่อพู้นเดะเกี่ยวไปตรวจ
อืม
โทรขึ้นมาแม่หมอว่าผมเป็นมะเร็งโพรงจมูกว่าซั่น
อืม
ถามเพิ่นดูผ่าได้บ่เพิ่นก็ว่าผ่าได้อยู่ผมบ่ผ่าดอกย้านร้องเพลงบ่ได้ร้องบ่ได้ก็ตายเอาหยังซั่นดอก
อืม
ว่าก็เที่ยวไปสายแสงยังอีกสองแสงหนึ่งสิจบสิแล้วเพิ่นคันบ่ไป บ่ไปบ่ยอมไปน่ะบัดแสงสุดท้ายเนี่ย
อืม
ว่าบ่ไปดอกเมียเพิ่นไปดูหมอใส่บ่ว่าผิดอันนั้นอันนี้แม่ก็มาแต่งให้เบิด
เออ
โอ้ยมันโซะแล้วเนาะ
บัดนี้แต่ว่าอาจารย์
มันทรมานสาย
อัศจรรย์แปลก
เป็นจั่งใด
พิสดาร
เป็นจั่งใด
พ่อแดงตายปั๊บเสาวิทยุอันนี้ล่มขึ้นลุง
เอ้า
บาดนี้เขาก็โทรศัพท์ว่าเมียแดงว่า ปูสัญญาท่านว่าไอ้แดงตายแล้วท่านอุ้ยอย่างเสาโทรทัศน์นี่ล่มคืนลุงไอ้แดงมาแล้วบาดนี้ว่าสนอกแดงมาบอกเลข
ยามมื้อแลงมื้อที่ใจขาดมื้อวันที่ 30
เลยซื้อ
อืม
95.7 95.75ซื้อเลขถือ
อืมอืม อืม
หลายหมื่นบาท
นั่นโอ้เอา
ยามมื้อแลงไหมค่ะอาจารย์นั่น
ประมาณ2 ทุ่ม
โอ้ยตาเอ้ยซั่นดอกไอ้แดงจักสิรอดหรือบ่รอดเด้อแล้วจั่งสิโฟนกับพ่อลิ้นยังแงกละ เศร้าหัก
อืม
เอาบ่แม่นไอ้แดงใจขาดหรือเลยว่าจั่งซี้เว้ากับพ่อมันเป็นลาง
เนี่ยโค้ง
เออ
สังหรณ์ใดบุ
ลงไปทับบาทเฮียนตาชาติ
บ่ทันโดนไอ้ไลโทรมาย่าอ้ายไปแล้วเด้อพะนะนั่นข่อยว่าแล้วตาเอ้ยซั่นดอก
โอ้ ครับ
พ่อใหญ่ซานว่าโอ้มึงสร้างมาเฮ็ดสิแท้ละแดงมึงเห็นบ่เนี่ยหลังคากูหัวเนี่ยพ่อใหญ่ซานว่า
นี่ครับ
กันไปทับหลังคาแล้วเนี่ย
โอ้
ยังติดกันเด้
เขาจะเอาไปอิหยังเกาะ
บัดนี้ ช่วงแก้ที่ดังอาจารย์ ไปรับอยู่อำเภอเมืองคุ้ง หมอโรงพยาบาลบ่มีเลยเอามาบันยังตัวเมืองพุ่น ปฏิไฟแดงหันมาออกลูกหันเลขรถออกหันคนหมอลำเมืองขอนแก่นว่ามันถือเลขเบิดบาทผมรัตนสินไผ โทรมาซื้อเลขน้ำไอแดงคือผู้ละหลายหมื่นหลายล้านตัว
นี่เขาเรียกว่าไปก่อนเวลาอันควรเนาะ
แม่นแฟนแก
ก็คนเฮาก็ได้เรียกเกิดบ่ได้เอาเรียกตายแล้วก็จักสิตายยามใดก็แล้วแต่ คือเรื่องมันเรียกบ่ได้ คือจังผมเว้าล่ะคนเฮาเกิดมามันรอมื้อไผมื้อมันนะ มันก็ ว่างไปก็ไปว่างอยู่ก็อยู่หากินหาอยากแต่ช่วงระยะ
ครับผม
เขาจะไอ้อิหยังก็ล่ะ อัน หากิน มันจะแม่มันสิตายบ่แม่นเด้ก่อนมันสิตายเนี่ยมันต้องมีแนวห้องถุงซะก่อน
อันนี้บ่รอดอกเนี่ยบ่รอสิหาไปเรื่อยๆบ่รอมื้อตาย
เออ หาไปเรื่อยๆ
<laughs> สิอยู่บ่รอบ่รอมื้อตายสิหาเอาแต่เงินซะก่อน
ว่าคือพอเขาก็หากินไปเรื่อยๆอย่างที่ละ แต่ว่าจักสิตายมื้อใดนะแต่ว่าบ่เป็นว่านอนทะเลาะบ่เฮ็ดหยังสั่งหยังเด้
อืม
ก็เฮ็ดไปกินไปธรรมดามีความสุขความหยังก็เฮ็ดไปธรรมดาแต่มันสิขูอีกเรื่องนึงนะ ทุกคนหนีบ่พ้นมันดอกแต่ว่าอย่าเว้าเรื่องตายกันเรื่องตายบ่ม่วนเด้
เราอิ่มเอิบยังวะ
ดีสีพัดดีอยู่
คนอิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มใจค่ะไปจังซี่กับความสุขด้วยน่ะ
ที่ที่บ่เฒ่าบ่หนุ่มนี่เมียเป็นผู้สาวก็เลยหนุ่มน้ำเมียบ่แก่น้ำเมียเป็นนี่บ่เฒ่าน้ำเมีย
บ่มีทุกข์มี สตาร์ทไปเด้อ
เออ
ห้ามเขา
โอ้ย ออกไปบอกไป
อันกิจการอันนั้นเด้บัดนี้ให้ลูกติเฮ็ดอันหมูกระทะเนี่ยกระทะอีหยังน่ะค่ะให้ลูกให้เต้าเฮ็ดตี
เอา
ผมไอ้สิ่งนี่ก็เจ้าไปแล้ว
อืม
โอ้
ผมเฮ็ดบ่ทันกี่เดือนเลย
โอ้
แต่ว่าถามว่ารายได้บ่ได้ดีแต่ผมขาดผู้ซอย
ดีดี
มันเมีย
เมื่อยละ
ขาดผู้ซอย
เมื่อยละกำลังบ่ไหว
ค่ะค่ะ
แต่ว่าช่วงระยะเฮาเฮ็ดนี่ก็ปรากฏว่างานเข้าหลายหลายงานรับนั่นน่ะ
นั่น
อืม
เอาตั้งแต่ ครับพี่น้องครับก็คือสิ อำลา คุณแม่สุขคุณพ่อดิลกสิไปหนาหาเพิ่นไล่เฮือนก่อนเอาไว้ก่อนหนานะครับสิง้อมาหามาเว้ามาจากับคุยนำเพิ่นใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ ยุติการคุยกันเว้ากันจาทุกนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมขอบคุณครับด้วยอยู่ดีไม่แห้งเด้อพออยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนเด้อผู้อยู่ทางโทร
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครั บครับ ครับผม
หน้าจอหน้าหยังก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสมบูรณ์ร่ำรวยถึกเลขถึก
สมพรสมพร
ครับอาจารย์ก็ให้ อย่าตายอยู่คำฟ้าคำดินอยู่นี่แหละ
เห็นบ่เฝ้าตัว
บอกว่าครับ
บ่เฝ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม เอา โอเคครับผมครับพี่น้องครับบอกกันมาพากันไปนะครับ พี่น้องมีเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับริดสีดวง กินยายังกับว่าเศร้ากินยายังกับว่าหายฝากไว้สำหรับสมุนไพรของใหญ่หนายัน นี่ครับขวดเดียวอายุฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อแล้วก็มีหัวยายพร้อมครับพี่น้องครับ ค่ะท่านที่มีปัญหาเลี้ยงริดสีดวงทวารโทรหาผมครับ 0862308794 เท่านั้นพี่น้องไว้ใจได้ครับ